สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ หมอสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ หมอจะมาพูดถึงปัจจัยเสี่ยงอะไรที่ทำให้เราขาดวิตามินดีกันเยอะแม้แต่อยู่ในเส้นศูนย์สูตรเนี่ยอยู่ในเขตประเทศที่ร้อนแดดจัดแต่ทำไมการศึกษาถึงบอกขาดวิตามินดีเยอะจังมันมีปัจจัยเสี่ยงอะไรหรอแล้วเรามีอันนั้นไหมเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะตอนแรกเราต้องรู้ก่อนนะวิตามินดีนี่เป็นวิตามินที่แบบโอ้โหมีความสำคัญมากอะของทุกระบบของร่างกายเลยตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะเราเรียกว่าวิตามินแท้จริงมันคือฮอร์โมนนะ แต่เราเรียกว่าวิตามินดีแท้จริงมันคือฮอร์โมนตัวหนึ่งเลยค่ะมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มสเตียรอยด์ฮอร์โมน ประโยชน์ของมันนี่คือแบบ เอางี้ ทุกระบบเลยดีกว่าตั้งแต่อันแรกที่เรารู้กันคือเรื่องกระดูกฟันข้อกล้ามเนื้อใช่ไหมแหมโอ้จะแข็งแรงโครงสร้างร่างกายเราจะแข็งแรงเท่าวิตามินดีเพียงพอเพราะมันช่วยในการดูดซึมแคลเซียมดูดซึมพวกฟอสฟอรัสต่างๆนี่ที่เรารู้กันแล้วก็ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันอันนี้ชัดเจนมากเพราะว่าเม็ดเลือดขาวนะเอามาดูนะจะมี receptor ของวิตามินดีจะเป็น B เซลล์จะเป็น T เซลล์อะไรก็ได้จะมีแบบตัวจับของวิตามินดีเลยงั้นคือเม็ดเลือดขาวคุณยังทำงานได้เต็มประสิทธิภาพค่ะงั้นก็จะไม่ป่วยบ่อยจะไม่แบบโห ติดเชื้อภูมิแพ้ภูมิเพี้ยนเนี่ยวิตามินดีต่ำหมดเลยนะภูมิเพี้ยนก็พวกกลุ่ม autoimmune ต่างๆภูมิคุ้มกันมาทำร้ายตัวเองหรือภูมิแพ้เดี๋ยวก็น้ำมูกไหล จามคันอะไรตามตัวผื่นแพ้ต่างๆเนี่ยวิตามินดีหมดเลยเพราะมันมีผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน มีผลต่อระบบสมดุลฮอร์โมนเพราะวิตามินดีนี่เขาเรียกว่าเป็นแบบเป็นโคเอนไซม์ของแทบจะทุกพวกฮอร์โมนต่างๆเลยจะไทรอยด์ฮอร์โมนพาราไทรอยด์ฮอร์โมน จะเซ็กฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาเรียกว่าวิตามินดีเนี่ยนะมันเป็นตัวควบคุมการทำงานของยีนในร่างกายมากกว่าพันยีนอ่ะงั้นถ้าเกิดว่าคุณแบบวิตามินดีเพียงพอร่างกายคุณสมดุลของฮอร์โมนคุณก็ดีหลับลึกหลับได้คุณภาพตื่นมาสดชื่นฮอร์โมนร่างกายคุณสมดุลใช่ไหมเพราะว่าวิตามินดีคุณเพียงพอต่อไปวิตามินดีเนี่ยเรื่อง anti aging ด้วยกระตุ้น mucopolysaccharide ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของคอลลาเจนผิวสวยหน้าใสลดริ้วรอยผิวอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันคอลลาเจนมันทำงานได้ดีเพราะวิตามินดีมันช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็กลุ่มโรคพวกโรคอ้วนโรค NCD ต่างๆเพราะวิตามินดีเนี่ยนะมันเป็นเหมือนกับเป็นตัวเรื่องระบบเผาผลาญของร่างกายโดยเฉพาะ fat goblet งั้นคนที่แบบอ้วนลดน้ำหนักไม่ยอมลงเลยฉันพยายามลดแล้วอ่ะอาจจะขาดวิตามินดีนะเพราะวิตามินดีทำให้ ถ้าคุณต่ำเนี่ยตัว fat มันจะตัวใหญ่ถ้าแบบโหคุณวิตามินดีเลเวลเพียงพอ fat goblet จะตัวเล็กลงระบบการเผาผลาญร่างกายคุณจะดีขึ้น งั้นขาดวิตามินดีเผาผลาญต่ำนั้นช่วยแบบวิตามินดีให้เพียงพอเลยนะคะวิตามินดีช่วยเรื่องประสาทสมองเพราะมันกระตุ้นการหลั่งซีโรโทนินเป็นแบบ แบบอะไรล่ะกระตุ้นการหลั่งซีโรโทนินอะทำให้ซีโรโทนินทำให้เป็นฮอร์โมนแห่งอะไรสดชื่นงั้นโรคซึมเศร้าสัมพันธ์กับการขาดวิตามินดีค่ะงั้นประเทศที่แบบว่าไม่ค่อยมีแสงแดดอึมครึมทั้งวี่ทั้งวันซึมเศร้าง่ายเพราะขาดวิตามินดีกระตุ้นการหลั่งซีโรโทนินไง วิตามินดีทำให้ ฮีโมโกลบินเราอะจับออกซิเจนโหได้เต็มประสิทธิภาพออกซิเจนไม่จับหลุดจับหลุดไง งั้นก็คือเลือดก็ส่งไปสมองสมองก็สดชื่น fresh มีแผลอยู่ตรงนี้เลือดก็ส่งไปเลี้ยงนำออกซิเจนไปที่แผลแผลก็หายเร็วคือมันทำให้เลือดจับออกซิเจนได้ดี แล้วอะไรคะพอเลือดไหลเวียนดี มะเร็งก็ไม่ชอบออกซิเจนค่ะ แล้ววิตามินดียังสัมพันธ์กับระบบภูมิเมื่อกี้ที่หมอพูดไปแล้วภูมิคุ้มกันมะเร็งคือโรคที่ภูมิคุ้มกันคุณต่ำมีเซลล์ผิดปกติปุ๊บภูมิไม่สามารถไปเก็บกินได้ งั้นก็คือวิตามินดีสัมพันธ์กับโรคเรื้อรังต่างๆแม้กระทั่งมะเร็งค่ะ นะคะแล้วก็วิตามินดี ช่วยควบคุมสมดุลกรดด่างในร่างกายผ่านระบบ ฮอร์โมนคาลซิเฟอรอลอะไรอย่างนี้ค่ะมันคือกรดด่างก็สมดุลแล้วอะไรรู้ไหมเรื่องเบาหวานเขาบอกว่าวิตามินดีเนี่ยช่วยกระตุ้นการทำงานของตับอ่อนให้หลั่งอินซูลินได้ดีงั้นคนที่เป็นเบาหวานประเภทที่2อ่ะที่ตับอ่อนแบบหลั่งอินซูลินออกมาแล้วไม่ action ไม่ work เนี่ยก็คือวิตามินดีมีผลแต่ที่จริงแล้ววิตามินดีมีผลทั้งตับอ่อนเขาเรียกว่าทั้งเบาหวาน type 1 type 2เลยนะ type 2เนี่ยก็คือที่เรารู้กันอยู่แล้วคือเป็นภาวะดื้อต่ออินซูลินวิตามินดีทำให้อินซูลินพัฒนาได้ดีขึ้น ส่วน type 1นี่คือภาวะที่ ในเด็กอะที่ตับอ่อนไม่สร้างอินซูลินเนี่ยเขามีการศึกษาของแลนเซ็ตเลยนะเขาบอกในขวบปีแรกถ้าเด็กได้วิตามินดีที่เพียงพอ คือหรือเขามีการศึกษาคือให้เสริมวิตามินดีในเด็ก 2,000 IU จะพบว่าการเกิดเบาหวาน type 1เนี่ยนะที่เป็นตั้งแต่เด็กๆเนี่ยจะลดลงถึง 80% จริงๆแล้วถ้าเกิดแม่ healthy ตอนท้องเนี่ยนะ ได้รับวิตามินดีเพียงพอมันจะส่งไปสู่ลูกค่ะลูกก็กินนมแม่ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ลูกไม่ขาดวิตามินดีโอกาสเกิดเบาหวาน type 1เนี่ยก็จะลดลงด้วยงั้นก็คือวิตามินดีสัมพันธ์กับเบาหวานทั้ง type 1 type 2เลยนะ วิตามินดีก็ช่วยกระตุ้นการดูดซึมของสารอาหารที่ลำไส้หมดเลยจะเป็นวิตามินจะเป็นแร่ธาตุต่างๆงั้นก็คนที่ผมร่วงบางคนผมร่วงผมบางผิวเหี่ยวลองดูอาจจะขาดวิตามินดีเพราะมันดูดซึมสารอาหารไม่ได้ดีนะคะ แล้วก็คนที่เป็นไมเกรนค่ะวิตามินดีกระตุ้นพวกความหดความเกร็งของหลอดเลือดการศึกษาที่เบอร์ลินนี้ชัดเจนมากเลยว่า คนที่เป็นพวกความดันสูง stroke หลอดพวกระบบหลอดเลือดต่างๆเนี่ยวิตามินดีจะช่วยทำให้ความดันคุณลดลงเขาเรียกว่า systolic ลดลงตั้งเป็น6หน่วยอะไรประมาณนี้นะคะนั่นคือการศึกษาที่กรุงเบอร์ลินนะก็คือวิตามินดีสำคัญมากๆเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยเราขาดหรือเปล่าเนี่ยหมอเคยทำคลิปแล้วว่าอาการขาดวิตามินดีมันโชว์อะไรได้บ้างแต่จะให้ชัวร์เนี่ยไปเจาะเลือดค่ะไปเจาะเลือดดูมันจะมีค่าเขาเรียกว่า25 OHD ก็เจาะดูตัวนี้ว่าเรามีเลเวลเท่าไหนมันจะหน่วยเป็นนาโนกรัมต่อมิลลิลิตรถ้าปกติเลยเนี่ยนะก็คือให้เกิน30เราเจาะไอ้25 OHD เนี่ยไปเจาะเลือดเนี่ยมันถึงจะชัวร์ 100% ว่าเราเลเวลวิตามินดีเราเท่าไหนถ้าเกิน30ไปโอเคแล้วมีแต่ถ้าจะให้ healthy เลยอ่ะป้องกัน boost ภูมิได้ดีเนี่ยขอ 40-80 ค่ะ ถ้าเกิน100อ่ะเกิน100นาโนกรัมไปก็เยอะเกิน ถ้าต่ำกว่า 30เนี่ยก็จะมีมันมีต่ำเป็นหลายขั้น ต่ำกว่า 30 เรียกว่าเริ่มพร่อง ต่ำกว่า 20 คุณขาดแล้วค่ะมาลงมะเร็งถามหาโรคอ้วนโรคหลอดเลือดโรคอะไรจะถามหาระบบภูมิป่วยง่ายอะไรเมื่อกี้ที่หมอพูดมาว่าประโยชน์ของวิตามินดีเนี่ยงั้นไปเจาะเลือดเช็คดูก็จะรู้เลยค่ะว่าคุณมีวิตามินดีเลเวลไหน แล้วคนก็บอกว่าก็โดนแดดกันนะก็อยู่เมืองไทยก็เดินหลบแดดไปกินอาหารทำงานลงออฟฟิศมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมถึงขาดล่ะการศึกษาในคนไทยเราเนี่ยขาดถึง 70% นะคะเยอะมากยิ่งเป็นไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ๆเนี่ยหมอเลยจะมาพูดถึงปัจจัยเสี่ยงที่มันขาดวิตามินดีในพวกเราเนี่ย มีทั้งหมด9ข้อค่ะ ข้อแรกคือไม่โดนแดด หรือโดนแดดแต่โดนแบบอะไรคะกันแดด SPF แค่10ก็กันแล้วค่ะ เสื้อผ้าใส่มาปิดแขนอย่างเงี้ย ก็คือวิตามินดีเนี่ยนะร่างกายเราสังเคราะห์เองได้โดยรังสี UVB มาโดนคอเลสเตอรอลใต้ผิวหนังเราแล้วก็จะสังเคราะห์เป็นฟอร์มวิตามิน D3 แต่ถ้าคุณเนี่ยใส่เสื้อปิดวิตามิน จะสังเคราะห์วิตามินดีมันต้องใช้ UVB ใช่ไหมมันต่างกับ UVA นะ ในแสงแดดที่ออกมาเนี่ย UVB เป็นรังสีคลื่นสั้นค่ะไม่ผ่านกระจกไม่ผ่าน สารกันแดดไม่ผ่านเสื้อผ้า ไม่ผ่านอะไรจะใส่หมวกอะไรคือมันไม่ผ่านไอ้พวกนั้นน่ะ ก็คืองั้นคุณใส่เสื้อแขนยาวคุณทากันแดดก็แทบจะวิตามินดีก็มาสังเคราะห์ได้น้อยแล้วค่ะเพราะ UVB แทรกผ่านไปน้อย นะ UVB เป็นรังสีคลื่นสั้นงั้นก็คือ ที่เราบอกว่าปัจจัยเสี่ยงก็คือเราหนึ่งไม่ค่อยโดนแดดหรือโดนแดดแล้วเรากันอะไรเยอะแล้วเสื้อเราเดินกลางแดดแต่เสื้อนี่หนาปิดมายันนี่เลยใส่หมวกใส่อะไรมันก็ไม่ได้รับวิตามินดีพอค่ะหรืออยู่ประเทศที่แบบไม่มีแสงแดดหรือเดี๋ยวนี้มลภาวะค่ะมลภาวะพวกฝุ่น PM หรือควันหนาๆเนี่ยมันก็บัง UVB ที่จะมาทะลุผ่านมาถึงเราได้อันนี้ก็มีผลหมดเลยนะคะก็คือแล้วก็ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่เช้ามาออกจากบ้าน 5:30 6 โมงไปถึงออฟฟิศที่ทำงานเลิก5 โมง 6 โมงเย็นขับรถกลับบ้านมาถึงบ้าน2 ทุ่ม ไม่มีค่ะแสงแดดไม่มีแล้ว UVB เนี่ยจะแรงเนี่ยตอน 10 โมงถึงบ่าย 3นะคือตอนแบบตอนอย่างนั้นอะ10 โมงถึงบ่าย 3ซึ่งเราก็อาจจะ1ขาดแสงแดดแล้วก็มีเป็นปัจจัยเสี่ยงอันหนึ่งนะคะ ข้อที่2ก็คือทานอาหารก็ได้อาหารที่วิตามินดีน้อยอีกคุณไม่ค่อยทานอาหารที่มีวิตามินดีเลยอาหารอะไรบ้างคะพวกปลาก็ต้องเป็นปลาที่ไขมันสูงแซลมอนทูน่าซาดีนแมคเคอเรลอะไรพวกนี้ค่ะมันก็จะได้วิตามินดีแล้วแต่ชนิดของปลานะได้ประมาณสัก200 IU ถึง400 IU อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดเรากินปลาอย่างนั้นวันละ100 กรัมนะแต่ถ้าเกิดว่า ไข่แดงก็จะในไข่แดงก็จะมีวิตามินดีอยู่สัก30 IU ชีสหรือจะเป็นถ้าเกิดเป็นพืชก็จะเป็นเห็ดค่ะ ยิ่งเห็ดมาตากแดดเนี่ยมันจะดูดซึมวิตามินดีได้ดีอันนี้ค่ะก็คือถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยโดนแดดเลยอย่างน้อยเราก็ต้องหาอาหารพวกนี้มากินเสริมเป็นปลาที่มีไขมันสูง เป็นเห็ดตากแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นชีสเป็นไข่แดง ซึ่งก็จะได้ 30 IU แต่ไม่รู้จะได้ผลอย่างอื่นไปนี่หมอพูดถึงว่าเราก็จะมาตั้งกินไข่เพื่อได้วิตามินดีเพียงพอมันก็จะไม่ไหวเอา มันก็จะมีคอเลสเตอรอลอย่างอื่นเยอะแยะนะคะ อันนี้คือข้อ 2 ก็คือการกินอาหารก็ไม่ค่อยได้กินของที่มีวิตามินดี ข้อที่ 3 คือเป็นโรคอ้วน ยุคนี้คนอ้วนเยอะ คนบอกว่าแล้วทำไมอ้วนถึงขาดวิตามินดีล่ะ วิตามินดีเป็นวิตามินที่ละลายในไขมัน คุณไขมันสะพุงเดินอย่างนี้เลยอะ่ะ แล้ววิตามินดีมันก็โดน trap อยู่ในไขมันโดนละลายอยู่ในไขมันไม่ได้ออกมาใช้ค่ะ ขาดวิตามินดีได้ง่าย คนเป็นโรคอ้วนไขมันมันจับวิตามินดีเอาไว้ มันไม่ปล่อยวิตามินดีออกมาค่ะ ก็เป็นขาดวิตามินดี ต่อไปผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุเลยนะ จะโดนแดดเท่ากันเลย เด็กคนนี้อายุ 20 ปีเรียนพละ20 ปีนี่เข้ามหาลัยแล้วเนอะอะไรอย่างเงี้ยคือเรียนอะไรเรียนหนังสือหรือโดนแดดไปขี่มอเตอร์ไซค์โดนแสงแดด กับผู้ชายที่อายุแบบ 70 แล้วอย่างเงี้ย เขาบอกเลยนะโดนแดดเวลาเท่ากันเหมือนกันเนี่ยนะคะ แต่การสังเคราะห์วิตามินดีอ่ะคุณจะลดลงอ่ะคุณสร้างได้ 25% ของวัยรุ่น คนแก่ มันเสื่อมตามวัยไงแล้วคนแก่ยังไงคะไตก็เริ่มมีปัญหาตับก็ทำงานไม่สมบูรณ์วิตามินดีพวกนี้นะมันได้รับเข้ามาแล้วเนี่ยถึงได้เป็นฟอร์ม D3 เข้ามาแล้วสร้างเองจากแสงแดดแล้ว มันก็ต้องมาปรับเปลี่ยนค่ะที่อวัยวะคือที่ไตที่ตับมันถึงเป็น active form ทำงานได้ คุณอายุแบบ 70-80 ไตเริ่มมีปัญหา ตับเริ่มมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมีโรคประจำตัวว่าง่ายๆแล้วก็การสังเคราะห์มันก็ได้น้อยลง เพราะว่าโดยวัยและโดยธรรมชาติและสังเคราะห์น้อยลงจากหนุ่มสาวอ่ะเหลือได้แค่ 25% จากเดิมอ่ะ 70% คุณหายไปแม้แต่โดนแดดเท่ากันงั้นคนแก่จะขาดวิตามินดีค่ะ อาจจะต้องพยายามเสริมหรือตากแดดให้เพิ่มขึ้น แต่คนแก่ก็มักจะแบบไปตากแดดเดี๋ยวก็ไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมโดนแดดแรงไปก็ไม่ไหว ก็อาจจะเสริมก็ได้นะ ต่อไปข้อที่ 5 ปัจจัยเสี่ยงนะ ก็คือทานยาบางตัวมันดักเอาไว้ค่ะ ยาบางตัวจะลดการดูดซึมหรือลดการเปลี่ยนวิตามินดีจากที่ให้มันเป็น active form มันก็กลายเป็นวิตามินดีฟอร์มง่อยๆ ใช้งานไม่ได้อะไรประมาณนี้ ยาพวกยาหอบหืด ยากันชัก ยาวัณโรคบางตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นสาเหตุปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ขาดวิตามินดีได้ ข้อที่ 6 ก็คือผิวดำ คนแบบผิวดำยิ่งโดนแดดก็ดำแล้วยังไม่ได้วิตามินดีอีกเหรอ ใช่ค่ะ เม็ดสีคุณอะเมลานินอะมันดำปื๋อเลยอะแล้วแสงแดดมันเข้ามามันไม่ทะลุผ่านที่ไปถึงชั้นคริสตัลให้สร้างได้ค่ะงั้นคนผิวขาวโดนแดดนิดนึงโอ้ได้วิตามินดีพอ แต่คนผิวดำต้องโดนเป็นเท่าๆเวลาเป็นเท่าตัวแล้วยิ่งดำง่ายอีก ก็ไม่อยากโดนกันใหญ่คนผิวดำแบบตัวหมอนะกับพี่สาวหมอขาวโอ้เขาไปโดนแดดนะเขาก็ยังไม่ค่อยดำเลยนะเพราะเม็ดสีไม่ค่อยดูดนะแถมได้วิตามินดีแต่ตัวหมอโดนแดดกลายเป็นผิวดำคล้ำเลยวิตามินดีไม่ได้อีก มันแล้วแต่ผิวอะค่ะเราก็มีวิธีแก้เราไม่ใช่แบบผิวเราก็ผิวสวยผิวน้ำผึ้งก็ได้นะอะไรอย่างนี้ ต่อไปข้อที่ 7 คือมีโรคประจำตัว ก็ที่พูดไปแล้วโรคไตโรคตับ อะไรพวกนี้มันทำให้วิตามินดีสังเคราะห์ได้น้อยลง แล้วการเปลี่ยนฟอร์มเป็นฟอร์ม active form ก็ได้น้อย เป็นโรคตับอ่อนอักเสบอย่างเงี้ยค่ะ เป็นโรคกลุ่ม NCD โรคอ้วนโรคเบาหวานความดันไขมันอะไรต่างๆทำให้การแปลงวิตามินดีได้น้อยลง สังเคราะห์ได้น้อยลง ข้อที่ 8 คือมีปัญหาที่ลำไส้ คุณมีปัญหาลำไส้จะเป็นโรคอะไรก็ได้ลำไส้รั่ว โรค irritable bowel syndrome ลำไส้แปรปรวน Crohn disease อะไรลำไส้ทำให้ดูดซึมสารอาหารคุณอุตส่าห์กินอาหารเห็ดตากแดดไปให้มีวิตามินดีก็ดูดซึมได้น้อยลงใช่ไหมก็คือการดูดซึมของไขมันคอเลสเตอรอลตัวดีที่จะมาอยู่ใต้ผิวหนังสังเคราะห์วิตามินดีก็น้อยลงงั้นคุณเป็นโรคลำไส้คุณก็มีปัญหาการขาดวิตามินดีได้ ข้อที่ 9 ก็คือพวกคนที่ให้นมลูกคนที่ท้องอยู่ ของเราตัวคนเดียวยังแทบจะขาดวิตามินดีอยู่แล้วอะแถมมีเด็กอยู่ในท้องลูกต้องใช้ด้วย แถมตอนให้นมลูกก็คือแบบเปอร์เซ็นต์การขาดสูงมากใช่ไหมคะแล้วคือ 9 ข้อนี้ถ้าคุณมีปัจจัยเสี่ยงอย่างเงี้ยก็คือจะทำให้มีปัจจัยเสี่ยงว่าของการขาดวิตามินดีได้ แม้แต่อยู่ในประเทศเส้นศูนย์สูตรก็ตาม ซึ่งก็ถ้าเรารู้ว่าเรามีข้อพวกนี้ก็เลี่ยงซะค่ะไปปรับเปลี่ยนซะค่ะไม่ค่อยโดนแดดหรอไปโดนซะค่ะไม่ค่อยกินอาหารที่มีวิตามินดีหรอคะก็กินเห็ดกินปลาอะไรอย่างเงี้ยให้ช่วยซะค่ะหรือวิตามินดีเสริมเลยก็ได้ ซึ่งคนก็บอกว่าอ้าวถ้าจะเสริมเนี่ยเสริมยังไงก็คือมันจะมี D2 กับ D ฟอร์ม D3 กับ D2 หมอแนะนำเป็น D3 นะ D3 นี่คือเหมือนกับร่างกายเราสร้างเองอะค่ะUVB มาโดนคอเลสเตอรอลเราจะสร้างเป็นฟอร์ม D3 แต่ทั้ง2ฟอร์มอะยังไงก็ต้องไปปรับเปลี่ยนที่ไตที่ตับอยู่ดีใช่ไหมคะแต่มันก็คือฟอร์ม D3 จะดีกว่า แล้วคนก็บอกว่าให้คุณกินเท่าไหร่ล่ะเห็นทางอเมริกา ทางพวกรัฐแคลิฟอร์เนียและเขาแนะนำว่าให้กิน 3,000 ถึง 5,000 IU ไม่ควรเกินนี้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นวิตามินที่ละลายในไขมันมันสะสมได้กินมากๆเป็นหมื่นๆมีปัญหาไหมซึ่งในความคิดของหมอนะคือแล้วบางคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมใน recommend เขาบอกว่าให้วิตามินดีต้องการวิตามินดีสัก600ถึง800 IU ก็พอทำไมอาหารเสริมทั่วไปถึงมีต้องเขียนตั้ง 2,000 3,000 4,000 5,000 บางคนบางอันเป็นหมื่นอันไหนหรอให้กินโดสไหนกันแน่ ก็คือว่าง่ายๆจริงโดสการศึกษาเนี่ยโดสมันจะมีเป็น physiological dose physiological dose เนี่ยคือโดสที่ร่างกายเราอะเอาไปมันมีโดสเพียงพอที่ร่างกายเราจะมาให้มันทำงานตามหน้าที่นั้นๆได้ทำบทบาทของมันได้ คือโดสที่ร่างกายทำงานได้ปกติว่าง่ายๆก็คือประมาณ600ถึง800 IU ที่ควรกินต่อวัน อันนี้ร่างกายเป็นโดสที่ร่างกายคุณทำงานได้ตามปกติเขาเรียกว่า physiological dose แต่ถ้าเป็นโดสที่เขาเรียกว่า pharmacological dose เนี่ยคือโดสที่ boost โดสที่เสริมสร้าง ภูมิจะดีเป็นทำงานได้เต็มที่เหมือนวิตามินซีก็ตาม คุณจะบอกว่าวิตามินซีร่างกายคุณต้องการมาเท่าไหร่ นิดเดียวก็พอวันละ 100 มิลลิกรัมโอ้คุณจะไม่เป็นโรคลักกระปิดลักกระเปิด คุณจะโอเค ไม่ได้เป็นนะร่างกายคุณมีวิตามินซีที่จะไป action ได้เพียงพอ แต่ถามว่าพอสำหรับ ไม่ป่วยไหมสร้างคอลลาเจน boost ภูมิคุณต้องกินเป็นพัน ที่เขาบอกให้กินวิตามินซี1,000 มิลลิกรัมนั่นคือโดสที่สำหรับ healthy ค่ะแต่จริงๆแล้วคุณกินอาหารทั่วๆไปก็ได้ประมาณ100 100ก็คุณก็ไม่ได้ขาดแล้วไม่ได้เป็นโรคขาดมันคือมันมี2เลเวลอะค่ะงั้นวิตามินดีเนี่ยที่แนะนำถ้าจะให้ healthy เลยนะ ก็คือประมาณเนี้ยค่ะ 3,000 ถึง 5,000 IU ต่อวันแต่ไม่ได้ควรเป็นหมื่นๆค่ะเพราะว่าร่างกายมันก็ละลายในไขมันมันก็สะสมมากไปก็ไม่ดีทุกอย่างต้องทางสายกลางนะคะซึ่งคลิปนี้หมอจะไม่ได้มาอธิบายเรื่องว่าต้องกินวิตามินดียังไงแต่เล่าให้ฟังว่าสาเหตุอะไรมันถึงขาด9ข้อนี้ถ้าคุณมีก็พยายามเลี่ยงซะแล้วถ้าเกิดจะเสริมจริงๆก็เสริม D3 เช่นของหมอนี่ก็ work มากเลยนะของหมอนี่ D3 เป็นวิตามิน D3 ที่ 3,500 IU เหมาะต่อการทานแต่ละวันแต่ละวันรู้ไหมการศึกษาเขาบอกว่าทานวันละโดสต่ำๆดีกว่าทานอาทิตย์หนึ่ง 20,000 แล้วปล่อยให้มัน release ออกมาคือแล้วก็ฟอร์มพวกสมมุติว่าที่โรงพยาบาลชอบให้อ่ะคือหมอก็อยู่โรงพยาบาลมันจะไม่มีฟอร์ม D3 มันจะให้ฟอร์ม D2 ซึ่งก็ไม่ดีเท่าเพราะร่างกายเราไม่ได้สังเคราะห์เองเราจะให้เป็นครั้งหนึ่งเป็น 20,000 IU แล้วค่อยเป็นอาทิตย์ละครั้งแต่ถ้าอย่างเงี้ยเป็น D3 ค่ะแล้ววันละต่ำๆคือ 3,500 อย่าเกิน 5,000 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจะถามว่าทำไมหมอไม่ทำแค่600อะร่างกายต้องการ600หมอต้องการหมอเป็นป่วยมาหมอเป็นไทรอยด์หมอเป็น myasthenia gravis หมอเป็นโรคภูมิทำร้ายตัวเองค่ะหมอ ไม่โดนแดดด้วยไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ ก็คือก็หมอคิดว่าประมาณ 3,500 แต่ก็ไม่ได้อยากให้เกิน 5,000 แล้วของหมอมี K2 ผสมด้วยนะวิตามิน K2 นี่ทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่นดีทำให้แคลเซียมเก็บได้ดีก็คือกินวิตามินละลายในไขมันทั้งทีก็กิน K2 เข้าไปด้วยประมาณนี้ นะคะใครสนใจก็ติดต่อน้องแอดมินแต่นี่หมอมาพูดให้ฟังว่าปัจจัยเสี่ยงอะไรหรอ9ข้อนี้ทำให้คุณขาดวิตามินดีและเป็นวิตามินที่สำคัญมากๆพยายามเปลี่ยนเลยค่ะไปโดนแดดไปกินอาหารที่มีวิตามินดีไม่เพียงไม่พอคิดว่าไม่พอก็ D3 ค่ะ โอเคค่ะเจอกันในคลิปต่อไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสวัสดีค่ะ